บัตร Early Park Entry Pass เข้าปาร์คได้ล่วงหน้า 1 ชั่วโมงคุ้มไหมไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณ 7 โมงค่ะ คนเข้าแถวเริ่มเยอะแล้วค่ะ เขาจะเปิดให้เราเข้าประมาณ7โมง20นะคะ คนจะวิ่งเข้าปาร์คกันแบบนี้เลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วค่ะ คนจะวิ่งไปโซน Zootopia กันค่ะ เพราะว่าเป็นโซนที่เพิ่งเปิดใหม่แต่แวะชมความสวยของปราสาทนิดนึงค่ะ ต่อไปเราก็มาถึงโซน Zootopia กันแล้วค่ะ คนที่เข้าไปส่วนใหญ่นะคะ จะวิ่งไปต่อแถวเครื่องเล่นกันค่ะสำหรับสาวๆที่อยากถ่ายรูปรีบถ่ายตอนนี้เลยค่ะ เพราะยังไม่มีคนเลยค่ะ โล่งมากๆ อย่างที่อยากแนะนำเลยคือไปต่อแถวพบกับ Meet Character ค่ะ ก็จะเป็นจูดี้กับนิกค่ะ ตอนนี้ก็จะยังแถวน้อยอยู่นะ ถ้าว่าเราไปต่อแถวหลังจากนี้ค่ะ จะ3 ชั่วโมงขึ้นเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือจะได้คิวแรก ๆ เลย เราจะได้เจอนิกกับจูดี้แบบนี้เลยจาก Meet Character ไปต่อแถวเครื่องเล่นกันค่ะ จะรอประมาณ 30 นาทีนะคะ แล้วก็หลังจากเราเล่นเสร็จคนจะเริ่มเข้าโซนนี้เยอะมากแล้วค่ะสำหรับเราคิดว่าคุ้มค่ะ เพราะโซนนี้เราปกติรอเข้า 1-2 ชั่วโมงเลยนะ